สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีเปลี่ยนชิป ของตลับหมึกปรินเตอร์ xerox cp สามหนึ่งห้า นะครับ อาการก็คือเครื่องฟ้อง replace toner นะครับ toner cartridge นะครับ หรือว่าฟ้องหมึกหมดนะครับผม ก็ถ้าเราอยากจะใช้งบน้อยๆก็เปลี่ยนแค่ชิปก่อนก็ได้นะครับ ก็วิธีเปลี่ยนชิปง่ายๆนะครับ กรณีที่เราจะไม่ต้องเปลี่ยนยกตลับนะครับ ราคาก็จะถูกลงนะครับผม กรณีเปลี่ยนนะครับก็เราเปิดฝาหน้านะครับ เปิดฝาหน้าออกนะครับ ก็จะเห็นตลับทั้งสี่สีนะครับ ก็มีสีเหลือง แดง ฟ้าแล้วก็ดำนะครับ กรณีถ้าเราจะเปลี่ยนตัวชิปสีเหลืองนะครับ ก็ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงถอยหลังออกมาได้เลยนะครับผม ชิปมันก็จะอยู่จุดนี้นะครับ ด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมหน้าตาของชิปนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ มันจะมีล็อกเดือยสองจุดนะครับ ตัวนี้กดล็อกเดือยลงแล้วก็สไลด์ชิปมาด้านหลังนะครับนะครับ กดล็อกเดือยแล้วก็สไลด์ชิปออกมา ก็จะสามารถเอาชิปออกมาได้ง่ายๆนะครับ นี่ นี่นะครับ ออกมาได้ง่ายนะครับ ส่วนวิธีใส่นะครับ สมมุติผมเอาอันนี้ตัวใหม่นะครับ ผมเอาตัวใหม่มาแล้วนะครับ สมมุติตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ มันจะมีล็อกเห็นไหมครับ ล็อกสองข้างไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมก็เอาล็อกฝั่งนี้ครับ ที่มันเว้าอยู่ตรงด้านซ้ายนะครับ ด้านบนนะเอาใส่เข้าไปเป็นด้านบนนะครับ ส่วนเว้าส่วนด้านล่างตรงกลางเนี่ยครับ เอาใส่เป็นด้านล่างนะครับ กรณีที่ถอดออกมาแบบผมแบบนี้นะครับ ก็วางไปที่เดิมนะครับ วางลงไปที่เดิมแล้วก็สไลด์เข้าแบบนี้นะครับนี่ครับ มันก็จะพอสไลด์สุดแล้วมันก็จะล็อกของมันอัตโนมัตินะครับเดือยสองตัวนี้ก็จะล็อกไว้นะครับนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นชิปง่ายๆนะครับ ผมกรณีที่หมึกของเราในตลับเนี่ยครับ มันยังไม่หมดนะครับ มันยังปริ้นภาพสวยอยู่แต่ว่าชิปมันตัดก่อนนะครับ เครื่องฟ้องเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมเปลี่ยนตลับหมึกโอเคครับ วิธีใส่ก็นะครับ ให้ล็อกจุดนี้นะครับ ให้ล็อกจุดนี้ตรงกับช่องนี้นะครับ แล้วก็สไลด์เข้าไปดันเข้าให้สุดแค่นี้ครับผมง่ายๆนะครับ แล้วก็ปิดฝา ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เปิดเครื่องใช้งานได้เลยครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนชิปก็มีมาฝากแค่นี้ครับยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ